สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ วันนี้อยู่ที่เมืองวินลองนะครับประเทศเวียดนามทางใต้ของเมืองโฮจิมินห์ซิตี้ครับก็ เห็นหน้าเครื่องน่าทานเนี่ยครับ มี ผักบุ้งนะครับมีปีกล้วยมี ปลาหมึกนะครับมี นี่คือบุญหม่ำซอกจางนะครับก็ บุญหม่ำนี่ประมาณขนมจีนน้ำปลาร้านะฮะ ซอกจางนี่เป็นชื่อจังหวัดซอกจางทางใต้ของ เวียดนามนะครับบุญหม่ำเนี่ยฮะ หน้าตาอย่างนี้เป็น ถ้าทางอีสานเขาจะเรียกน้ำแจ่วนะฮะ มันไม่ถึงกับว่าเป็นน้ำปลาร้าซะทีเดียวมันจะเป็นแบบ น้ำหม่ำนะฮะก็เป็นน้ำแจ่วนะฮะ ก็สังเกตว่าจะเป็นน้ำมีสีเทาจางๆนะครับ นะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เดี๋ยวลองชิมน้ำก่อนครับ อร่อยมากเลยครับ น้ำอร่อยจริงๆนึกถึงเหมือนกับแกงหน่อไม้บวกกับแกงเลียงอะไรอย่างนั้นนะฮะ รสชาติแบบนั้นเลยอร่อยมากครับ ได้กลิ่นปีกล้วย จางๆนะครับอร่อยจริงๆ งอนล้ำ บอกเขาว่าอร่อยมากครับ Tôi là người Thái Lan.
À,
บอกเขาว่าเป็นคนไทยนะฮะ เขาก็กำลังสังเกตอยู่ว่า เป็นชาติอะไร
Đây là tôm,
เติม
tôm thịt quay,
Thịt quay heo quay
rồi, cá lóc,
Cá lóc
mực,
Cá lóc Cá lóc น่าจะเป็นปลาช่อนแล้วก็หมึก นั่นแหละจุ้ย
bắp chuối,
Bắp chuối
rau muống,
Rau muống
giá,
Giá
à, cái này muối ớt,
Muối ớt
à, chanh.
Chanh ngon lắm.
<laughs>
เขาก็อธิบายว่าส่วนผสมเป็นอะไรมั่งครับใจดีมากครับ อันนี้แฮกไวครับก็คือ หมูย่างครับคล้ายๆเป็นหมูสามชั้นนะฮะ อันนี้ก็เป็นบุญนะฮะ
Ăn đây đem về.
กุ้งนี่ก็เติมนะฮะแถวใต้เขาจะออกเสียงว่าเติมถ้าทางเหนือออกเสียงว่าโตม เหมือนน้ำแกงหน่อไม้เลยครับ อร่อยจริง ผมไม่คิดว่าจะอร่อยขนาดนี้ เดี๋ยวขออนุญาตทานเลยครับ แล้วพบกันใหม่กับ channel feelthai ใน YouTube ครับทิ้งภาพไว้ที่ส่วนผสมของ นี่ครับแล้วก็บุญหม่ำซอกจาง ผมทานที่เมืองหวินลองครับผม